Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน แต่ยังมีแสงดวงดาว
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการชีวิตกับการทรงนำในมุมมองมองเห็น วันนี้ผมภารโรงของพระเจ้า มองเห็นอะไรในชีวิตในข้อคิดต่างๆ ที่อาจารย์วีรชัยโกแวร์ได้เขียนเอาไว้นำมาเล่าให้ท่านได้ฟัง ถึงหลักความคิดที่ถูกต้องและเหมาะสม ที่ท่านได้เขียนเอาไว้ เรามาเข้าสู่ตอนระวัง5พลังทางลบ ซึ่งจะมีอยู่ ใน5พลังทางลบ คือให้เราระวัง มีทั้งหมด5ตอนด้วยกัน ตอนที่1วันนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นล้อมรอบตัวเรา เกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคม อัตราคนว่างงานที่สูงขึ้น พนักงานหลายคนถูกปลด และลดเงินเดือน บ้างก็ถูกลอยแพ คนที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นอกจากความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจ ก็ยังมีปัญหาอาชญากรรมปล้นจี้ ตีชิงวิ่งราวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความเชื่อถือต่อผู้บริหารประเทศที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคม และการเมืองถดถอย จนเกือบไม่มีเหลือกระแสความไม่เชื่อถือสร้างความวิตกกังวล เป็นเหมือนโรคร้ายติดต่อแพร่กระจายไปในวงกว้าง บั่นทอนขวัญและกำลังใจผู้คนอย่างมากมาย ครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้ก็กำลังเกิดโรค โควิด -19 ภัยพิบัติ ทำให้การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของคนทั้งโลกได้ถูกเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ ว่าจะอยู่อย่างไรถึงจะอยู่ได้ แล้วอยู่อย่างไรถึงจะมีระเบียบวินัย ในการที่เราจะดำเนินชีวิตบนเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นมิใช่แต่เพียงในผืนแผ่นดินไทยเป็นไปทั้งโลกนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้เราควรจะทำอย่างไร ประการแรก เราจะต้องยอมรับความจริงว่า เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากความผิดพลาดทางการบริหาร การด้อยความสามารถ สถานการณ์ภายนอกบีบคั้น หรือการขาดความสามัคคี เราไม่อาจทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความขมขื่นความแค้นความโกรธ ไม่สามารถทำให้ความเลวร้ายทั้งหลายเปลี่ยนแปลงได้ ตรงกันข้าม มันจะปลดปล่อยพลังทางลบ คือความกังวลใจความว้าวุ่นความสับสน เป็นเหตุให้ศักยภาพอันทรงพลังต้องเป็นอัมพาต ทำให้ดูเหมือนกับว่าชีวิตนี้หมดสิ้นแล้ว การยอมรับความจริงกับสถานการณ์ล้อมรอบตัวเรา ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ เรายอมรับว่ามันยากและร้ายแรง แต่เราต้องเชื่อว่าเรามีทางออก ประการที่สอง ให้เราเริ่มต้นมองหาความเป็นไปได้ ตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ เริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยลองทำในอุปสรรคทั้งปวงย่อมมีของวิเศษซ่อนอยู่เสมอ หลายครั้งที่เรามองไม่เห็นโอกาสที่เปิดอยู่ การทดลองทำให้สิ่งที่ตนรู้ว่าทำได้ จะผลักพลังทางลบ และจะค่อยๆผลักพลังทางลบออกไปจากวิถีชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในประการที่สองกับประการที่หนึ่งที่ท่านพูดถึงเนี่ย ใช่ เรามีทางออก และเราจะต้องให้พลังทางลบ ออกไปจากวิถีชีวิตของเราให้ได้ อย่าให้มันจมปักอยู่กับความรู้สึกหรือความท้อแท้อ่อนแอของเราโดยเด็ดขาด เพราะเรายังมีพลัง ที่ดีและ ยอดเยี่ยม และเป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่แต่นั่นคือทางไปสู่ความสำเร็จได้ ในประการที่3ปรับค่านิยมให้อยู่ในกรอบที่ถูกต้อง ค่านิยมและการให้นิยามชีวิตของเรา ต้องไม่เป็นไปตามกระแสสังคมที่วัดจาก องค์ประกอบภายนอก จากความหรูหราฟุ่มเฟือย ศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่แท้จริง คือความขยันความอดทน ความซื่อสัตย์ ความใฝ่รู้ ขอให้ท่านเชื่อเถิดว่า คนดีกินไม่หมด คนคดกินไม่นาน พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูผู้ชอบธรรมของพระองค์ เล็กๆน้อยๆ ที่คนชอบธรรมมี ก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมเป็นอันมาก ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเราขอทาน นี่เป็นพระคำจากพระธรรมสดุดีบทที่37ข้อ16และข้อ24ข้อเขียนของท่าน ใน3ประการนี้ ทำให้เราได้มองเห็นว่า ประการที่หนึ่ง เราจะต้องยอมรับความจริง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญ ประการที่สองให้เราเริ่มต้นมองหาความเป็นไปได้ ยังมีหนทางที่เป็นแสงสว่างอีกมากมาย ประการที่สาม ปรับค่านิยมให้อยู่ในกรอบที่ถูกต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องอยู่ในความเหมาะสมกับชีวิตของเราแล้วเราจะอยู่ได้และเราจะต้องระวังพลังทางลบที่จะออกมาทำให้เรา ไปสู่หนทางแห่งความอ่อนแอและความผิดพลาดและไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตวันนี้ได้นั่นคือสิ่งที่ต้องระวัง ท่านผู้ฟังครับ ตอนที่1ใน5ตอนนี้ระวังพลัง ทางลบที่จะออกมา อยากจะฝากพระวจนะ ท้ายรายการวันนี้ว่า ในบทที่8ของสุภาษิต ในข้อที่2บนยอดสูง ที่ข้างทาง และตามถนนปัญญายืนอยู่ ครับท่านผู้ฟัง ปัญญาที่จะทำให้เรามีความคิดที่จะรอดปลอดภัยไปจากสถานการณ์ต่างๆของการดำเนินชีวิต มีอยู่ตลอดและมองเห็นได้ตั้งสติให้มั่นและ เดินไปด้วยความระวังระวัยระวังห้าพลังทางลบอย่าให้สิ่งเหล่านี้ออกมาขัดขวางการดำเนินชีวิตจนเราไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านที่ฟังรายการในรายการนี้ สวัสดีครับ
Sharing love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Sharing love today. The love which comes from heaven above, that is the love which pours from on the heart. Sharing love today. แบ่งปันรักวันนี้ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน Sharing love today. The love which comes from heaven above, that is the love which pours from on.